เสียงเครื่องยนต์ดีเซล 1-200 แรงม้าของ VT-4 คำรามต่ำๆขณะกองพันที่ 6 กองพลทหารม้าที่ 2 คลานออกจากโรงเก็บรถในยามเช้าลุ่มเขาใหญ่ แสงอาทิตย์สะท้อนเกราะเขียวลายพรางกับอิฐเกราะระเบิด FY4 จนดูราวอนาคตมาบรรจบอดีตทุกวันนี้ชาวไทยจำนวนมากคุ้นตา VT-4 ตามสื่อสังคมออนไลน์จนลืมไปว่ารถถังรุ่นนี้เพิ่งเข้าประจำการครบ 60 คันเมื่อปลายปี 2023 เท่านั้น และเพิ่งผ่านการฝึกเต็มขีดความสามารถครั้งแรกในคอบราทอง 2025 ที่โคราชฐานะกระดูกสันหลังใหม่ของกองทัพบกไทย รถถังสัญชาติจีนรุ่นนี้จึงเป็นทั้งหมุดหมายทางเทคโนโลยีและภาพจำใหม่ด้านอำนาจกำลังรบของชาติ จุดเริ่มต้นของ VT-4 สำหรับไทยมาจากปัญหาการส่งมอบ T-84 Oplot T ของยูเครนล่าช้าหลายปีงบประมาณและตารางฝึกสะดุดไปพร้อมกัน กองทัพจึงต้องมองหาทางเลือกที่ ส่งเร็วถูกพอครบศักยภาพ บริษัทโนรินโคยื่นข้อเสนอ MBT 3000 ในราคาไม่ถึง 5 ล้านดอลลาร์ต่อคันพร้อมสร้างศูนย์ฝึกและสต็อกอะไหล่ในประเทศ เปิดช่องให้ไทยทยอยจ่ายงบรายปีโดยไม่สะดุด เมื่อสัญญาแรกลงนามปี 2017 และล็อตต่อเนื่องปี 2019 ถึง 2021 เสร็จสิ้นแผนยุทธศาสตร์ RTA 5.0 ก็ได้ยุทโธปกรณ์หนักดิจิทัลครบ 2 กองพันตามกำหนด อานุภาพการยิงคือเสน่ห์หลักปืนกล smoothbore ขนาด 125 มิลลิเมตร ใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ 30 นัดยิง APFSDS Heat MP และกระสุนระเบิดหัวรบแยกสะเก็ด HFRAG รวมถึงขีปนาวุธนำวิถีเลเซอร์ทะลุเป้าได้ไกล 5 กิโลเมตร ชุดกล้องเล็งพลขับเคลื่อนด้วยเซ็นเซอร์ความร้อน 2 ช่องสัญญาณ กล้องพาโนรามาของผู้บังคับการหมุนได้ 360 องศา เชื่อมเข้าคอมพิวเตอร์ยิงดิจิทัลที่คำนวณบอลลิสติกจากข้อมูลลม ความชื้นและอุณหภูมิกระบวนการ Hunter Killer ทำให้พลปืนเล็งเป้าหมายขณะผู้บังคับการสแกนเป้าถัดไป ลดวงจรยิงเหลือเพียงไม่กี่วินาทีและสร้างภาพลักษณ์วิดีโอเกม ตามคำเปรียบเปรยของทหารใหม่ที่เคยยิง M60 ระบบอนาล็อกมาก่อน สมรรถนะเคลื่อนที่ไม่แพ้ Firepower เครื่องดีเซลเทอร์โบชาร์จรุ่น 150 HB ขับเกียร์อัตโนมัติ CH1000B 7 สปีดกำลังต่อน้ำหนัก 23 แรงม้าต่อตันวิ่งทางเรียบได้ 70 กิโลเมตร ชั่วโมง ส่วนเส้นทางดินแดงอีสานใช้แทร็กยางสอดแผ่นยางสังเคราะห์ลดแรงสั่นสะเทือน ช่วยให้ขบวนเคลื่อนย้ายทางหลวงโดยไม่บั่นท้องถนน ช่วงล่าง torsion bar ปรับใหม่ผนวกโช้คไฮโดรนิวแมติกแบบปรับแข็งนิ่มอัตโนมัติ ทำให้ปืนคงศูนย์เล็งได้แม้กระแทกหลุมลูกรัง ความเห็นพลขับเผยมิติห้องคนขับกว้างขึ้น ใช้วงพวงมาลัยแทนคันบังคับความร้อนน้ำหล่อเย็นแสดงดิจิทัลบนหน้าปัด ลดการเสี่ยง overheat ในหน้าร้อนเกิน 40 องศาของไทย ด้านการป้องกัน VT-4 ใช้เกราะผสมคอมโพสิตเทียบเท่าเหล็กกอล้วน 500-550 มิลลิเมตร ส่วนหน้าติดเกราะระเบิด FY4 modular รอบตัวถังและป้อมปืนเสริมแผ่นกันท้องป้องกันทุ่นระเบิดกับ IED มีระบบดับเพลิงอัตโนมัติและระบบแรงดันบวกกันสารภัย NBC สำหรับการอัปเกรดอนาคตกองทัพกำลังประเมิน GL5 APS แบบ Hard Kill ที่ติดเรดาร์ AESA เล็กและขีปนาวุธสกัดกระสุนต่อสู้รถถัง ในเวอร์ชันสาธิต VTCA 1 โชว์ที่จูไห่ 2024 น้ำหนักเพิ่มไม่ถึงตันแต่ต้องจูน balance ป้อมปืนและฝึกช่างซ่อมใหม่ ไทยจึงจับตาไว้เป็นเฟส 2 หลัง 2026 ไปแล้ว การผสานเครือข่ายคือหัวใจภาพใหญ่ ปี 2025 สัญญาจัดหา Battle Management System จาก Leonardo DRS ไปติดตั้งในรถ Stryker ของไทยได้ขยายมาสู่ VT-4 บางคันผ่าน Adapter Data Bus จีนนาโตทหารสื่อสารและคณะวิศวะลาดกระบังช่วยเขียนซอฟต์แวร์เชื่อมโดรนลาดตระเวนทำให้หมวด VT-4 นำภาพวิดีโอจาก UAV ส่งเข้าจอพลปืนแบบเรียลไทม์ในการฝึกคอบราทอง 2025 ป้อมปืน VT-4 สามารถรับพิกัดเลเซอร์จากควอดคอปเตอร์แล้วกดกระสุน HFRAG ตั้งเวลาระเบิดเหนือหัวเป้าหมายจำลองภายใน 8 วินาที สร้างความประทับใจแก่ผู้สังเกตการณ์สิงคโปร์และฟิลิปปินส์ ประสบการณ์ใช้งานจริงทำให้เกิดการดัดแปลงเฉพาะถิ่น ฝุ่นสีแดงอีสานอุดตะแกรงหม้อน้ำในเดือนแรกจนเครื่องร้อนเกิน กองโรงงานช่างได้เปลี่ยนตะแกรงเป็นตาข่ายขนาดรูใหญ่ขึ้นและติดพัดลมย้อนลมเปิดปิดอัตโนมัติ น้ำยาหล่อเย็นสูตรร้อนชื้นสั่งผลิตโดยบางจากช่วยลดจุดเดือด อีกจุดคือการติดตั้ง APU 7 กิโลวัตต์ที่ท้ายรถถังเพื่อจ่ายไฟระบบเมื่อจอด standby หลายชั่วโมงโดยไม่กินชั่วโมงเครื่องหลัก และแผ่นข้างยางกันหินดีดหล่อขึ้นรูปที่ฉะเชิงเทราเพิ่มอายุการใช้งานช่วงล่าง ค่าบำรุงรักษาเข้าท่ารายงานต้นปี 2025 ระบุ MTBF ของระบบส่งกำลัง VT-4 ที่ใช้งานไทยอยู่ราว 450 ชั่วโมงสูงกว่าโอพลอตทีเดิมเกือบเท่าตัวสต็อกอะไหล่หลักตั้งอยู่คลังใหญ่พระนครศรีอยุธยาและส่วนกระจายที่ขอนแก่น มีกลุ่มช่างไทยที่ผ่านการอบรมจากโนรินโคสามารถ overhaul เครื่องยนต์เต็มระบบในประเทศ ต่างจากสมัยโอพลอตที่ต้องส่งเครื่องกลับโรงงานครึ่งโลก งบซ่อมเฉลี่ยต่อคันจึงลดลงต่อปี และเงินรั่วไหลออกนอกประเทศน้อยลง เรื่องงบประมาณ VT-4 เรียกคะแนนนิยมได้เสมอราคาต่ำกว่ารถถังตะวันตกระดับ Leopard 2A7 หรือ Abrams M1A2 CPV 3 ราว 60-70% เปิดช่องให้กองทัพกันงบไปซื้อกระสุนกองคลังครบทุกรุ่น รวมถึงสร้างห้องจำลองฝึกยิงแบบ VR ที่ค่ายสุรศักดิ์มนตรีปี 2024-2025 นักเรียนนายสิบสามารถเข้าชุดฝึกเสมือน ใช้จอยสติ๊กเหมือนของจริงลดชั่วโมงยิงสนามลงกว่าครึ่งแต่ยังผ่านมาตรฐานความแม่นยำ ผลสะเทือนทางสังคมเห็นชัดคลิป TikTok VT4 vs Concrete ที่ถ่ายตอนสาธิตเจาะกำแพงค่ายได้วิวทะลุ 5 ล้านใน 2 วันยอดค้น Google Trend คำว่า รถถังไทยใหม่ พุ่งสูงสุดในรอบทศวรรษสื่อกลาโหมใช้โอกาสนี้ทำคอนเทนต์ดึงคนรุ่นใหม่สมัครทหารเกณฑ์สายดิจิทัล กรมกิจการพลเรือนเผยยอดเปิดรับทหารอาชีพสาขาอิเล็กทรอนิกส์เพิ่ม 30% เมื่อเทียบปี 2022 ส่วนทางเศรษฐกิจผู้รับเหมาชิ้นส่วนไทยกว่า 150 รายเข้าห่วงโซ่ผลิตแพ็กเกจสนับสนุน ตั้งแต่แผงวงจรไปจนถึงข้อต่อไฮดรอลิกช่วยกระจายรายได้สู่ภูมิภาค ในสายตานักวิเคราะห์ VT-4 ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของสงครามสมัยใหม่ แต่คือตัวเร่งให้ไทยก้าวสู่หมากรบเครือข่ายและสร้างสะพานไปสู่แพลตฟอร์มไฮบริดอย่าง Shadow Elephant MKV ที่เริ่มทดลองใช้ไฟฟ้าดีเซลและ AI เต็มรูปแบบข้อมูลซ่อมบำรุงและ telemetry จาก VT-4 ถูกรวบรวมเป็น Big Data เพื่อ train อัลกอริทึมคาดการณ์เสียหายล่วงหน้า เมื่อถึงเวลาติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกหรือแม้แต่โมดูลไร้พลทำการ ไทยก็มีฐานข้อมูลและบุคลากรพร้อมรับถึงขีดสุด ปลายปี 2025 คณะเสนาธิการอยู่ระหว่างเจรจาอัปเกรด VT-4 ล็อตแรก 20 คันไปสู่มาตรฐาน A1 เพิ่ม APS กล้องความร้อน Gen 3 และระบบควบคุมเครื่องยนต์ใหม่ที่ประหยัดน้ำมันอีก 10% หากสำเร็จไทยจะเป็นลูกค้ารายแรกที่ขึ้นสายประกอบชุดอัปเกรดนี้นอกประเทศจีน ช่วยปูทางสู่ศูนย์ซ่อมระดับภูมิภาค และโอกาสรับงานประเทศอาเซียนเพื่อนบ้าน เมื่อมองภาพรวม VT-4 จึงทำหน้าที่มากกว่าเครื่องจักรสงคราม มันคือเวทีเรียนรู้เทคโนโลยีแรงบันดาลใจสู่การวิจัยในมหาวิทยาลัย และสัญลักษณ์ยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ สร้างสรรค์ในไทยใช้ได้จริง ทุกครั้งที่รถถังชุดแรกเคลื่อนผ่านชุมชน คนดูถือสมาร์ทโฟนถ่ายคลิปรถถังเขียวขุ่นที่สะท้อนแดดเหมือนโล่ยักษ์ เสียงเครื่องยนต์กร้าวหนักแทบกลืนเสียงลั่นชัตเตอร์ และในวินาทีนั้นเอง VT-4 ได้ย้ำเตือนว่าไทยยังเดินหน้าทันโลกด้วยขีดความสามารถของตนเอง ไม่ใช่แค่ผู้ซื้อแต่เป็นผู้ปรับแต่งพัฒนาและต่อยอดเพื่อให้เกราะเหล็กคานประวัติศาสตร์ก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคง